สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ ก็วันนี้นะคะปิกกี้มาส่งมอบรถให้กับลูกค้านอกสถานที่นะคะ เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์ลูกค้ากันค่ะ แนะนำตัวเองนิดนึงค่ะ
ค่ะพี่ชื่อพี่เล็กค่ะ
ค่ะ
กาญจนาอยู่จังหวัดระยองค่ะ
ค่ะ พี่เล็กค่ะ แล้วรู้จักร้าน Perfect Car ได้ยังไงคะ
พี่ดูจากในเพจค่ะ
ค่ะ ดูในเพจเอ่อ Perfect รถมือสองกรุงเทพนะคะ
ใช่ ใช่ค่ะ
แล้วติดตามเพจของบริษัทปิ๊กนานไหมคะ
ประมาณปีกว่าค่ะ
ประมาณปีกว่าใช่ไหมคะพี่
ปีกว่า
โอเค
ค่ะ
เราเห็นว่าเปรียบเทียบข้อมูลจากหลายบริษัทหลายเพจอยู่เหมือนกันเนาะ
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ แล้วเพราะเหตุผลอะไรถึงตัดสินใจที่เลือกใช้บริการซื้อรถมือสองใช้งานที่บริษัท Perfect คะพี่
ก็พี่ก็ลองดูหลายบริษัทค่ะบางคนก็บอกแบบเหมือนยังไงเหมือนกับไม่มั่นใจว่าเราจะซื้อไม่ซื้ออะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
คือแล้วของ Perfect อะสนใจลูกค้าค่ะติดต่อกลับมาคุยทักถามคือเอาใจใส่อะ
ค่ะ ก็ติดตามหนึ่งปี แล้วก็เอาการบริการของเซลล์ให้ข้อมูล
ค่ะ ใช่ใช่ค่ะใช่ค่ะ
แล้วก็น้องแอดมินตอบคำถามให้ข้อมูลลูกค้าดีก็เลยตัดสินใจมั่นใจ่นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ สนใจใช
โอเค พี่เล็กประกอบอาชีพอะไรคะ
พี่ค้าขายค่ะทำธุรกิจส่วนตัวด้วย
ใช่ โอเคค่ะ วันนี้พี่เล็กซื้อรถอะไรไปใช้งานคะกับบริษัท Perfect
รีโวค่ะปีสองพันสิบเจ็ด
ค่ะ Toyota Revo อ่าฮะ
สี่ประตูใช่ค่ะ
โอเคค่ะ แล้วก็อันนี้ถามขั้นตอนการทำไฟแนนซ์หรือว่าการขอสินเชื่อเป็นไงบ้างคะพี่
ก็เร็วมากค่ะของพี่ทำไฟแนนซ์เขามาทำให้ที่บ้าน
ค่ะ
ระยะเวลาประมาณสองวันมันก็รู้ผลนะคะ
โอเค พี่เล็กใช้เวลาจัดไฟแนนซ์สองวันเท่านั้นนะคะ แล้วก็ใช้เงินออกรถคันนี้เท่าไหร่คะพี่
หนึ่งร้อยค่ะ
หนึ่งร้อยตามรีวิวที่โฆษณาเนาะแล้วก็ได้ส่วนลดโปรโมชั่นอีก
ค่ะใช่ค่ะ สี่หมื่นค่ะ
สี่หมื่น บาทนะคะ ก็ออกรถคันนี้ฟรีดาวออกหนึ่งร้อยบาทค่าจัดค่าโอนนะคะ บริการเซ็นไฟแนนซ์ถึงที่ใช้เวลาสองวันเนาะ
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
พี่เล็กขาอยากจะให้พี่เล็กอะค่ะ ช่วยฝากอะไรกับลูกค้าที่กำลังลังเลอยู่ แล้วก็ยังอยากหารถมือสองใช้งานสภาพดีแล้วก็ฟรีดาว
ค่ะ
ฝากอะไรให้ Perfect หน่อย
ก็ก็ลองดูบริษัทนี้ค่ะเพราะว่าเขามีรถให้เลือกมากแล้วก็สนใจลูกค้าเอาใจลูกค้าสิ่งหนึ่งที่สำคัญเลยก็คือการบริการ
ค่ะ
ค่ะ
โอเค ขนลุก <laughs> ขอบคุณนะคะพี่
<laughs> ค่ะ
วันนี้นะคะปิกกี้ทำให้พี่เล็กได้รถใช้งานในงบหนึ่งร้อยบาทเรียบร้อยแล้ว แล้วก็นำรถมาส่งถึงจังหวัดระยองนะคะ
ค่ะ ค่ะใช่ค่ะ
ปั๊มปตทจังหวัดระยอง โอเค ขอให้พี่เล็กนะคะ กิจการที่ทำอยู่ขอให้รวยๆยิ่งขึ้นไปนะคะพี่สุขภาพแข็งแรงขอบคุณมากๆค่ะ
โอ้ขอบใจมากจ้ะ จ้า ขอบคุณค่ะ
สวัสดีค่ะ